เฮียกูอยู่ไหนมึงอยู่วายอะไรเนี่ย
แปดห้า
แต่ถ้าข้างหลังอะ เอาเห็นอะไรเฮียบ้านสูงเฮียต่างทางบ้านเนี่ย
ร้อยยี่ อะไร มีไหน
โอ้โหเฮียต้องโอ้ยต้องเป็นบ่อลาวาด้วยไอ้เฮีย
ใช่เพิ่งเห็นเหรอ เชี่ยมาขอด้วยดิ
เออกูเพิ่งขึ้นมาเนาะ เอาเฮียอะไรไอ้มัน ปลูกต้นไม้คุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
อะไร
กูพูดว่าเฮีย ทุบแม่งเอ้ยเอา
กูทำไม
ทุบแม่ง เฮียโป่งเฮียเกิดมึงวะเนี่ย โอ้โหต่างบอกโคตรเฮียเลยสัตว์มึงดูดิ พื้นมึงเอาด้วยเฮียอะไรเนี่ย มึงเอาฟักทองมาทำเป็นพื้นนะ
อะไร
เฮียคนไม่เมคเซนเลยครับ
ไม่พอไง ขอเล็กด้วย
โอ้ย โอ้
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
เอาเฮียเลย
ขอเล็กหน่อย
เอาไปเผา
เอาดิ ขอทานด้วย ว้าว
ไอ้เฮีย เอาไป
อันเดียวอ่ะไม่พอ
<laughs>
เอา อันนี้อันนี้อันนี้คนเดียว
กู save ก่อนเลย มึงดูกูไปขโมยเตาจากหมู่บ้านไหนเฮีย ไหนกูวางเตาแล้วนะ
เออเอามาใช้ดีเอามาใช้ดี
วางตรง
เอามาใช้ดี
มึงดูกูอันนี้คือกูไม่ได้คาบเองเลยนะเตาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจบ
เตาพวกนี้กูไม่ได้คาบเองเลยนะเว้ยเนี่ย กูขโมยจากหมู่บ้านมาหมดเลยเฮียมึงคาบกล่องดิ ไอ้เหี้ย
ไม่มีไม้
โอ้ยตัด <laughs> เอามาไปทำบ้านมาได้ไหนเด้เฮียเก็บไปเจ้ากูได้กระดูกมาสิบสามอันคนเยอะ
อุ้ยเหี้ยหายคนเร็ว
เจ้าโลกกูเกือบแตกโลกกูเหลือเหลือครึ่งเดียวละเมื่อวานต้นไม้โคตรเหี้ย
อะไร
เมื่อวานต้นไม้เหี้ยมาก
รวย
การเล่น Minecraft บอกถึงนิสัยคนได้นะเฮียนิสัยเฮียมันโคตรเหี้ย มึงจำระเบียบที่กูหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
อะไร
มึงทำให้มันเป็นระเบียบดิ เหี้ยเสียงกูหาย
ระเบียบอะไร ระเบียบไหมมันเป็นระเบียบไหมฮะ
ระเบียบกินระเบียบควยอะไรแบบ แม่งวางบล็อกเละเบอร์เบิร์ดเลยเหี้ย
ก็พื้นที่มันไม่พอไอ้บล็อกไม่พอ ต้องใช้ให้มันสุด
กูไปนรกเลยเลย
ฮะ ได้ได้แล้วเหรอเพชรอะ
เออไอ้ตา ไอ้น้ำไง น้ำ
ไม่ที่ขุดเพชรอะ
ก็ใช่น้ำไง
เอาที่มึงจะขุดยังไง
มึงไปดูนี่กูทำได้ขนาดนี้แล้วนะ นี่อ่ะกูไปดูจาก YouTube มา สุดท้ายแล้ว YouTube กูไปแล้ว
ยูทูบไม่ได้แล้ว
<laughs> ได้อยากเอาบล็อกแล้วนึง มึงดูนะไอ้สัตว์ เนี่ย มึงดู เหี้ยมัน
ไหน
เหี้ยเอ้ยวางไงวะ <laughs> กูต้องเอาบล็อกไว้ต่อกัน ใกล้ได้รูปร่างอะไรเหี้ยประตูกลายเป็นรูปร่างแล้ว ไอ้ใครยิงอ่ะ ใครยิงเหี้ยอะไรมา
อะไร โดนหลอกหรือเปล่า
มึงยิงไอ้เหี้ย มึงยิงไอ้สัตว์ถ้าเป็น skeleton ยิงมันจะเก็บลูกธนูไม่ได้
ไม่ยิง กูไม่มีลูกธนูไอ้เหี้ย อย่ามั่วอย่ามั่ว
เออต้องสูงสามบล็อกใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม
แต่ดู กูสร้างเร็วไม่ได้อ่ะกูต้องค่อยๆทำ กูยังไม่ ยังไม่เตรียมของ
โอ้ยเหี้ยทำอะไรเนี่ย
มึงดูได้ประตูใกล้เป็นรูปร่างอะไรสัตว์กูสร้างตรงใกล้ๆลาวาเลย จะใครมันปลูกต้นไม้คนป่วยวันนี้วะ มึงปลูกให้มันเป็นต้นใหญ่ไอ้เหี้ยมันจะได้แบบอัดทีเดียวได้เยอะ
เราบอกให้ ไม่มีกระดูก
ๆไม้ก็วางให้มันเป็นสี่บล็อกไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
เออวางให้เป็นสี่บล็อกมาแบบนี้แล้ว แล้วก็รอมันโตไอ้เหี้ย แค่นี้
อ๋อ ตรงคนใหญ่ เนี่ยตรงคนใหญ่
<laughs> เอาคิดปลูกที่
เชี่ยมันแถมอันนี้มาด้วยจ้า มันแถมดินอันนี้มาด้วย
แต่ไม่อะไร
เห็นดินไหม
เออ ไอ้ดินเน่า
มันคือดินเน่าเหรอ
กูไม่รู้
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
มันเป็นดินที่ไว้ปลูกเห็ดอ่ะ นี่เป็นไรสัตว์มึงจุดไฟดิ
ไม่มีไฟ
เอาไปจุดเลย
ไม่มีไฟ
ฮะ
ไม่มีไฟ
เออเนี่ยเนี่ยวิธีจุดไฟแบบ เฮ้ยให้หมีมันจะย่ำคอกู นี่ต้องรอไปแล้ว วิธีการจุดไฟ เราเราจะไปนรกกัน อ้าว ไอ้สัตว์
อะไร
ทำไมไฟไหม้แล้วมันไม่ติดวะ ไฟไหม้ไหม้กูแล้วเด็
มึงก็ทำอันนั้นดิ ไปเช็ค
ทำอะไร
เข้าไปเช็คดิ
ทำไม่ได้กูไม่มีไอ้นั่น กูไม่มีหินในแค่นั้นอ่ะ
ใต้น้ำไงเต็มเลย
เอามาดิ เฮ้ยไฟไหม้ต้นไม้เฮ้ย ไฟไฟไหม้ต้นไม้
อะไร
ชิบ ไฟไหม้ต้นไม้เฮ้ย ไปดู ไฟไหม้ต้นไม้ที่มึงปลูกอ่ะ
ไหนกูคุณ เฮ้ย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 มึงขุดทิ้งดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหายหมดเลย หายหมดเลย
โอ้โห ละไมโคตรเยอะละไมโคตรเยอะ เฮ้ยอย่าทุบอย่าทุบมันกำลังติดไฟ
เชี่ย
กำลังติดไฟ
ไม่มัน มันไม่ติดไอ้เหี้ยมึงต้องเอาไอ้เหี้ยนี่ออก
อ้าว
วางไว้ตรงนั้นแหละมึงอะ ดูกูทำให้ดูกูดู YouTube มา
เจ๊ระบายอยู่ข้างล่างไอ้สัสไม่คุย
นี่
อ่า
ไอ้กวดง่ายกว่าอะ
เหี้ยไม่ใช่ไม่มี เออกูกดไปดิ ไม่ได้เห็นมึงไหมเหี้ยกดมึงอะ
โคตรเกลือเลยนะ ได้แล้วได้แล้ว
เอออเล็กรถไอ้เหี้ย
ครับอยู่ ครับ นี่มาแล้ว
ไปละไปประตูแล้วต้องได้
เล่น speedrun เลย
ไอ้สามวันไปนรกไป
โอ้ย
สามวันไปนรกไอ้เหี้ยไปเร็วจัด
ไปด้วย ไอ้โครงกระดูกไอ้เหี้ย ชิแก๊สกล้าไอ้เหี้ยแก๊ส
โอ้ยแก กู จะหนี โอ้โห ไอ้เนี่ยเนี่ยเขาใช้เขาบอกว่าใช่บล็อกเนี่ยให้เอาไปทำไอ้แก๊สที่มันขี่ได้
บอกอะไร
เนี่ยแหละไอ้ที่มันเป็นทรายสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย โอ้โห ที่ไม่ใช่เอาไปทำไอ้บอลวิเทอร์นะเว้ย
แหมโอ้ยโอ้ยกล้าช่วยด้วย
กูหนีอ่ะเฮ้ยแถวนี้มันสิเกียร์ตันเต็มอุ้ย เยอะไอ้เหี้ย
โอ้ยมันเก่งจังวะเหี้ย
เออเก่งจังวะไอ้สัสมันเก่งจัด โอ้ยเยอะเยอะ
แก๊ส โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้อเอื้อ
ตายมึง
กูจะตายก้า
ไม่เห็นกูแล้ว
ลูกกระสุนกูหมดไม่ใช่ยิงไม่ได้ เดี๋ยวเอ้ยเชื่อเอ้ย
โอ้ skeleton เต็มเลย
กูโดนเล่น กล้ากูโดนเล่นกล้า
skeleton เต็มเลย เจ๊โดดลงไปวางน้ำได้ปะวะ
ไม่ได้ โอ้ย
โอ้โห เกือบตาย
โอ้ย โอ้ย
แต่กูว่าสักพักชื่อมึงขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ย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  เชี่ยมันโหดจังวะ กูเจอกระดูกแล้วเฮ้ยกูจะเออ
นี่คุณมากล้าคุณมาคุณมา กูจะไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด
กูเกือบตายอุ้ยกูจะตาย กูจะตาย เฮ้ย กูต้องกลายเป็นอากาศแล้วไม่มันเดินเต็มเลย ยังยิงกูตกด้วย
ที่โหดจัด
โหดจริง ขุดที่อยู่เลยขุดโพงไอ้เหี้ยกูเป็นกระต่ายแล้วเออปิดปิดปิด
ไม่เอาอาหารมาด้วย
กูอยู่ในโพรงก่อนเลย
โอ้
เหี้ยไม่โหดจังวะนรกมันโหดเกิน เชี่ยโคตรโหดเลยครับ
สร้างบ้านพักชั่วคราวได้แล้ว
เออ กูโคตรหลุมอยู่แล้วรอให้เลือดดีอะ
เชี่ยกล้ากูโดนเล่นถึงในบ้านเลยเหี้ย ทางออกอยู่ไหนวะ
เอียมันใส่ชุดกอเล็กครบเซตเลยอ่ะ
ทางออกอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้กูจำไม่ได้
ชิบหายแล้ว คือว่าเราต้องใช้ชีวิตในนรกแทน
เหี้ยอะไรกูไม่เอาด้วยนะโหดเกินนะครับ แม่งตายก็วิ่งไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เชี่ยโหดเกินแม่งรออยู่ข้างนอกเต็มเลย คิดว่าขุดไปขุดมาเจอเนเธอร์ไลท์
ถ้าไม่มีโล่นี่กูตายแล้วอ่ะ ไอ้ฉี่เอ้ยมันคงไม่โดนดีขนาดนั้นหรอก กูแค่จะไปเอา แค่หาวิธีที่จะไปเอาไอ้ที่นั่นนะแค่จะไปเอาไอ้บล็อกบล็อก บล็อกอะไรวะ บล็อกกระดูกไอ้เหี้ยยังไปไม่ได้มันแบบเหมือนแบบเป็นสมบัติไอ้เหี้ยคุ้มกัน
กระดูก เนี่ยพังหมดแล้วโอ้ยเอ้ยกล้ากล้ากล้าไอ้เหี้ย มันเข้ามาถึงในบ้านกูเลย
ไอ้กูได้แล้วกูได้แล้ว
โอ้ย ไม่เหี้ยมันเข้าไปถึงในบ้านกูเลย
กลับไปเหี้ย
ทางกลับอยู่ไหนพิกัดเท่าไหรบอกกูด้วย
ไม่รู้กูหาทางกลับยังไม่ได้เลย
โอ้ย โอ้ย เชี่ยโหดเกินนี่
มึงอย่าตายเลยตายกูไม่พากลับมาเอาของเลยไอ้สัส
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เวียตายแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยกูขังตัวเองแล้วเหี้ยเลือดกูเหลืออยู่ครึ่งหลอดไอ้ชิก้าช่วยกู
โอเคกูขาดแกได้หนึ่งตัว
ช่วยกู
ช่วยเหี้ยอะไรมึงอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไม่ไม่มีอาหารด้วยกูไม่มีอาหาร
แต่ กูเวลาอาหารอาหารกูเหลือแค่แบบเหลือแค่สามชิ้นเตรียมมาแล้วไม่เตรียมข้อมูลเลย
เลือดกูเหลืออยู่ครึ่งเดียวอ่ะครึ่งครึ่งครึ่งของหัวใจอันเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ครับแบบดิจิตอลครับโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยจิโร่ไอ้สัตว์ไม่ไหวเชียละวะเชียโร่กูจะทางตันกูตายแน่เลยไอ้เหี้ยเออกูต้องระบายสัตว์โอ้ถ้ากูมึง
เอ้าเอ้าทำไมมึงตายอ่ะ
เมื่อกูวิ่งไปวิ่งไปพี่ทางแล้วเจอทางตันไอ้เหี้ย
กูอุตส่าห์ขุดหลุมให้มึงมามึงไม่มา
เออหายไปเลยไอ้เหี้ยอาหารวัตโดเออมึงยืนสองทางแล้วคือมึงยอมตาย
เหี้ยเลย
ต้องการที่มึงแบบว่าเสี่ยงวิ่งออกมาเพื่อมึงจะโดนจริงไม่โดน
กูต้องเสี่ยงออกไปอ่ะ
ยี่กูตายเลยแบบอืมกูไม่น่ากลับช่วยมึงเลยไอ้เหี้ย
กระจายเลย
กระจายเหี้ยลงลาวามาเลยอ่ะแบบไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับไปเอาได้เลยลงลาวาไปแล้วมันหายไปพร้อมกับเลเวลสิบห้ากูไอ้เหี้ย
เชี่ยโคนโหดโคนอันตรายจะโดนลาวาดักเกิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยไม่ง
เหี้ยวิ่งไปแล้วแบบว่ามันวิ่งไปใช่ไหมตอนแรกอ่ะกูหันหลังเข้าลาวาเว้ยแล้วแบบว่าแล้วเหมือนว่า skeleton มันยิงกันอ่ะแล้วมันกระเด็นออกไปอยู่อ้อมหลังกูอีกทีอ่ะแล้วมันก็ยิงกูสองทางแล้วกูก็ล้มไม่ได้
เชี่ยกล้าโดนลุมเลยกล้าโดนลุมเลย
เดี๋ยวมันในในในมันโหดเกินไปที่อ่ะไม่ไหวจริงกูลงเหมืองต่อดีกว่าไอ้เหี้ยเหมืองกูปลอดภัยอยู่
เหมือนเหี้ยอะไรมึงเชื่อกูก่อน
ช่วยเหี้ยแล้วมันไม่มีเนื้อแล้วมันไม่มีอาหารแล้ว
หมีไงมีเท่านั้นมึงฆ่าเอาปลามาให้กูอันหนึ่งก็ได้
ตายซะไอ้สัตว์ ตายซะมึงตายซะ
มึงฆ่าหมีเอาปลาให้กู
เหี้ยแต่ เหี้ยเอ้ยเสียดายเวลที่ตายเลยสัตว์ให้มึงตายซะก็จบละ
เอาหมีมาให้กูตัวนึง
มีเหี้ยอะไรไม่มี
มี มีอยู่หิมะ
ไม่มีครับ
มี
ไม่มีไอ้เหี้ยแล้วโลกกูแบบมีสองอันไอ้เหี้ยหายไปเลยโลกกูก็หาย
มึงเอาหมีมาให้กูตัวเดียวมึงไม่กันนะเอาอะไรมาให้กูได้อันหนึ่ง
มันไม่มีอะไรเลย
เชี่ยเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรกูไม่ไปได้สัตว์
โอ้กูต้องเสี่ยงชีวิตวิ่งเอาไว้อะ
กูกลัว เออ กูกลัวอะไรสัตว์ โง่ได้เกิน
เออตายเลยเหี้ยออกมาปุ๊บตายเลย เชี่ยออกมาแล้วตายเลยเว้ย
เวดิ แต่แม่งเล็ก ไอ้สัตว์เล็กเหลือแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวเอามาทำ pickaxe กัน
กูไปเก็บของกัน
แล้วพอดี pickaxe กระดาบกูไอ้เหี้ย แล้วไอ้สัตว์กูลงลงเหมืองต่อละ
เมืองอะไรไปเก็บของก่อนไอ้เหี้ย
ของเหี้ย เหี้ยกูอุตส่าห์ออกมาได้แล้วไอ้สัตว์แม่งกลับไปช่วยมึงกูตายเลย เออจะไม่ไปช่วยใครทั้งนั้นเลย
ของกูยังอยู่ไอ้ชิก้า
ของกูไปอยู่ของกูล่วงลาวาไปเมื่อไหร่ เหี้ยกูจะไม่กลับไปช่วยใครทั้งนั้นเลยเนี่ย กูรอดแล้วกูจะรอดเลย
เหี้ยแก
ไม่ไหวจริง
จะจะได้เหี้ยอะไร ชิก้าประตูแตกไอ้สัส
อ้าว
ชิก้าประตูแตก
แต่เหี้ย
แกนยิงไอ้เหี้ย
มึงมีเรื่องไว้มึงก็จุดไอ้เหี้ย
ตายเลย
ไปข้องตาย
ที่ประตูแตก
เหี้ยไม่อยู่ละ นี่กูไปลงเหมืองเหมืองปลอดภัย
ที่ประตูแตก ปลอดภัยก็เหี้ย
อันตรายเกิน เหมืองยังปลอดภัยกว่าในเนเธอร์มึงไอ้เหี้ย
ช็อตเมื่อกี้ลงลงไม่ได้นะช็อตเมื่อกี้ ตัดตัดลงไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดมาก็เจอไฟเวยเลย แม่งรอโคตรนานตายคนเดียวไอ้เหี้ย เออของของไอ้เหี้ยของมีค่าจัด
แต่มึงไม่เอาใส่หีบไปไหนดิเวลามึงไปหา
ไอ้ของยังอยู่อยู่เลยเหี้ยมันยังอยู่อยู่เลย
เอ้ยมึงลองไปดูของให้กูดูของกูอยู่ในลาวา
ของไง
เหี้ยรู้เสียหายหลายล้านเลย อืม เนื้อแบบ เนื้อทั้งบ้านเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาเนื้อทั้งบ้านไป
โอ้ยเฮ้ยมันยิงกันเองแล้วเหี้ย
ของกูมันยิงกันแล้วมันไม่เห็นยิงกันเองมันยิงกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
เชี่ยเอ้ย skeleton ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ลานบอสไอ้เหี้ย
เอ้ยกูรอดเว้ยกูรอดเว้ย เจอกู กลับกลับมาแล้ว
แบบ ไอ้กูกูกลับไปเอาอะไรไม่ได้อะไรมันเสียหายหมดละ
ไอ้ที่ขุดหายที่ขุดหายไม่เป็นไร เนี่ยหมีเต็มเลยมึงไม่เอาไปให้กูอะ
ไอ้เหี้ยกูเผาไม้ไว้มึงไอ้กูเผาไว้แล้วล่ะมันเรียกไว้มึงเรื่องวันเนี่ย จะไปลงเหมืองแล้วไอ้เหี้ยแต่มันก่อนหายไป หายไปทั้งหมดเลยไอ้เหี้ย กูหามาได้เยอะเล็กหายไปทั้งหมดเลย
ลงเป็นอะไรลงเป็นแบบไหนดีวะลงเป็นซีรีส์เหรอหรือลงเป็นอะไร
เป็นซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์ซีรีส์ไหมครับผม
แต่มึงจะขยันไหมมึงจะขยันทำขนาดเล่นวันเดียวสมมติเบื่อไปทำซีรีส์ต่อไป
ไม่
อีกห้าหกเดือน
เก้าเดือนเลยเหรอ
<laughs> กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ช่วงนี้กูลงคลิปบ่อย กูมีไฟ
อ่า
ช่วงนี้ลงคลิปบ่อย มันต้องมีหลังคาแล้วแหละ
เออมึงไม่สร้างหลังคาให้กูก่อนเลยไอ้เหี้ยบ้านกู แมงหิมะตกเต็มเลย มึงใช้ทรัพยากรเล็กกูยังมึงต้อง
เชี่ยอะไรมึงเป็นวิศวกรสร้างบ้านมึงสร้างดิ
เหี้ยอะไรกูไม่ใช่วิศวกร
โอ้ยไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เวร
หมวกมึงไปไหน
กูมีหมวกอยู่แล้ว
เหรอ ที่กูหาเล็กไปเลยเยอะมีหมดเลยวะ
เออ โอ้ยโดนไอ้เวนมันเจ็บไอ้เหี้ย
ก็คือไปลงเหมืองอะ
ไอ้เหี้ยนะ
เอาไอ้สารที่เปิด
มึงขาดสงครามไม่ทัน ขาดสงครามแล้วมึงอะ
ไม่ได้กูหากอเพชรก่อนไอ้เหี้ยที่เหมืองกูหายไปแล้วเฮ้ยเหมืองกูอยู่ไหนวะ เล็ก เหลือไหม
โอ้ระวังอุปกรณ์ใกล้พังไอ้เหี้ย
ไม่ได้เกิดมึงตัดต่อไปเรื่อยๆมันจะไม่ตัดให้มึงเนาะเอาเล็กกูถามก่อนดิ
กลาง เชก้าวาร์ปได้มึงวาร์ปได้อะ
ว่าพี่อะไรกูเห็นตอนสโลบอลแม่งสโลเออเออ ชีกูเกือบตกละวายเหี้ยดิเอาเล็กมาดิเออ
มาดิมึงขาดสงครามเหรอ
เอาเขียวไอ้เหี้ยกูข้ามผิดเอาดีวะ
อย่าอย่าอย่า
เอาดิไปดิไปชัดดิ
มาดิมาดิ
มันไม่มันไม่ damage มันไม่ขึ้นเลย มึงเอาเลขมาที่สามอันเนี่ยกูจะเอาไปทำไว้ไอ้เวลาตรงจากที่สูง
อะไรกูไม่มีเหล็กเลย
โอ้ยเหี้ย ไปลงเหมืองอ่ะ โอ้ยเหี้ย กูไม่ทำพวกเลยนะครับ ที่ได้เปิดเซ็กซ์ตัวนึง
มึงจะเปิดตึกกูหรอ ลืมไปเลยเฮียกูไปทำหลังคาแม่ง ชวนกูตี ชวนชวนปลาหิมะ
ทำเข็มทิศละ หาทางกลับมาไม่เจอ เอ้ยเขาบอกไอ้ snowball เอาไปปาใส่ อะไรอะปาใส่เอออะไรวะ มันคือตัวเหี้ยอะไรวะ ไอตัวที่มันได้อะไรใช่ไหม
อะไร
ไอตัวไอเบสอะเออเอาไปปาใส่เบสเขาบอกว่า damage แรง
อ๋อ
เออ
โอ้ยไอ้เฮีย
เฮ้ย กูเกือบตาย
มึงไม่รีเฟกไปรุ่นวะอย่าวางน้ำ
นี่ไอ้เหี้ยกูไม่มีหน้ามัน
กาดสงครามมันเปิดศึกเลยเฮียนี่ โดนกู
ตาลาเล่นไอ้เหี้ย
โดนกูโดนกู โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
สกังระบาดมึงเออ ตายไปแล้วไอ้เหี้ยเออ
เอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยนั่นไม่ใช่ละ
ไม่เยอะทำไมอาหาร
โอ้ยโอ้ย
กูไปละไอ้สัสหมดละ
เชี่ยหมดละ
เอ็น เนี่ยตอนเย็นนี่เราต้องสร้างแบบใหม่ใช่ไหม
อะไร
ตอนเย็นนี่เราต้องสร้างแบบใหม่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฮะ
เราต้องสร้างแบบใหม่ไหมเดี๋ยวเอาแบบบี
สร้างทำไม สร้างมาทำไม
อืม อ๋อเดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ไอ้เหี้ย
แบบนี้แหละเฮียซีรีส์แบบนี้แหละ
เหี้ยกูไม่ไปนรกอีกต่อไปนอกจากมึงจะเจอไอ้แค่นั้นนะ
มึงก็สร้างประตูนรกกันใหม่ดิ อือ
คิดมันมันสุ่มไปเหี้ยเหี้ยชิบหายเลย
แล้วสร้างอีกที่หนึ่งอะ สร้างเพิ่มไง
นะ
สร้างประตูเพิ่ม
ไม่มันถ้าเกิดห่างใกล้กันมันเป็นประตูเดียวกันในนี้อ่ะไม่ใช่แล้วเหมืองกูอยู่ไหนวะที่กูหาทางลงเหมืองกูไม่ใช่ เอาเหมืองกูหายไปแล้ว วิธีลงเหมืองที่ดีที่สุดคือการขุดดิ่ง นี่กลับมาอยู่จุดเดิม กลับมาอยู่จุดเดิมเลยเหี้ย ได้ไวแล้วก็หายไวเหมือนกันนะของ
โซโลกา
ฮะ
โซโลกา
โซโลเหี้ย กูไม่ได้หลงทางไอ้เหี้ย
มึงหลงทางกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้สัสกูหมายถึงไอ้นี่อ่ะ กูหมายถึงว่า เราอะกลับมาอยู่ที่เดิมว่าของได้มาไวแล้วก็หายไปไวเลย
ไม่เว้ยกูไม่หายกูไม่หายกูไม่หายกูเก็บได้
นี่ก็หายไปเลยไอ้เหี้ย ตายข้างเดียวไอ้เหี้ยแล้วก็หายไปเลย ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบว่าจะกลับไปเอาของเลยครับหายไปเรียบร้อย
ครับมึงไม่คิดเองไอ้เหี้ย
คิดเชี่ยอะไรกูต้องระวาไอ้นั่น
นี่กูสร้างหลังคาเลย
กูต้องระวามึงให้กูคิดแล้วไปเอาของไงวะ ว้าวกูซบตาไปทำไมอีกแล้ว นี่มันเก๋ดี เมมสักหน่อยเราจะเงียบแล้วก็ขึ้นไปด้วยอ่ากรอบเพชรเต็มตัว เออ เออซอมบี้เยอะจังไอ้สัตว์ เยอะซอมบี้เป็นฝูงเลย ทีนี้มันอาณาจักรซอมบี้ เออเออ ที่เจอซอมบี้ยิงว่า skeleton ยิงวะนะเอ๊ะเจอซอมบี้กันเลย skeleton โอ้แมงมุม โอ้ โอ้โอ้โอ้ เชี่ยกูตายเฮ้ยเชี่ย เชี่ยกูไม่เก่งอ่ะ
ตาย
โอ้ยมันโหดจริง
โหดผีมึงลงไปทำไมอะ
มาของเลยพี่ เจอเพชรด้วย หนึ่งเม็ด
เฮ้ยของของกูของกู
ของมึงเหี้ยกูเสี่ยงตายแทบตายของมึงเหี้ย
ของกู
กูเสี่ยงตายขนาดเดียวเออไม่ขอเลยเลย
ของกูไงของกูกูทำร่นไว้
ที่กูเกือบตายเนี่ยโดนลุมแบบลุม จริงโอ้ย เหี้ยยังไปจมกับกู
เฮ้ยสังเวียนชา พาวเวอร์สอง
เฮ้ยของกูไว้
พาวเวอร์สอง
ของกู มันจะพังแล้วไอ้สัตว์เก็บไว้
เชี่ยหมีบุกบ้านก็
ฮะ
หมีบุกบ้าน
ทุกวันมึง
บ้านมึงด้วยอะ
ไอ้แครอทกับ ไอ้มันมันฝรั่งไปทำฟาร์มที่ ร้านอาหารเพียงอย่างเดียวของเราที่แบบว่าหาได้ง่ายที่สุดและเยอะที่สุด
เออเราไม่มีอาหารเลยลืมไปเลย
มันอาหารตกระบาไปแล้ว มันมืดจังวะให้มึงนอน
เสี่ยงตายมาช่วยกูตายจริงด้วย
ยันช่วยมึงเลย
นี่ ให้เราอยู่ตรงไหน
อยู่ในไอ้ถุงถุงเก็บของอะในหีบอะ มึงอย่าเอาไปเผานะไอ้เหี้ย กูให้มึงเอาไปปลูกอะเอาไปขยายพันธุ์เพิ่มอะ เฮ้ยแม่มดไอ้เหี้ยหัวเขียวกูตกใจว่านึกว่าอะไร เชื่อได้เพชรเม็ดเดียวเองเหรออู้ เราจะดูมวยคู่เอก มันมืดแล้วใช่ไหม
ใช่มือเดา
นอนที่เหี้ย ตัว creeper เอ้ยอย่าระเบิดกู